โอ้ขอบคุณมากครับสวยงามมาก โอ้โหถ่ายรูปถ่ายรูปครับ ใครเนี่ยหล่อดี โอเค คนทำคนไหนครับ อ๋อคุณพ่อเป็นคนทำสามีแม่เอง คือยังไงคือจะอวดหรือยังไงอวดแฟน ได้เลยแม่ คนมีแฟนอ่ะนะ อ่ะติดไฟไปด้วยนะเดี๋ยวถ่านหมด โอ้สวยมากครับแม่ขอบคุณครับ อ่ะมา วันนี้สวยอ๋อยัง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  มีมาลัยมาขอบคุณครับขอบคุณขอบครับขอบคุณ นะครับจดหมายด้วยต้องอ่านอ่านไหมอ่านตอนนี้เลยไหมฮะตอนนี้เลยเนาะอ่าโบมาช่วยถือหน่อย อ่า ให้หนูอ่านจริงๆใช่ไหมแม่ เขียนที่ริมหาดบางแสนวันที่ยี่สิบเดือนสิบสองน้ำนองตลิ่ง ถึงลูกอั้นที่น่ารักของแม่เมืองชล แม่เมืองชลบุรีทุกคนคิดถึงหนูที่สุดแต่เนื่องจากแม่แม่ส่วนใหญ่อยู่ในวัยวาวุ่น เดินทางมาให้กำลังใจหนูหน้าเวทีไม่ไหว ได้แต่ฝากกำลังใจมาเป็นมาลัยมาแทนแทนใจนะครับลูกจะขอให้กำลังใจหนูผ่านหน้าจอนะครับลูกรักหนูสุดหัวใจ แม่แม่เมืองชลปลอขอเพลงแรงใจหน้าจอด้วยนะครับแถมด้วยเพลงห่วงนะครับแรงใจหน้าจอผมไม่ค่อยถูกกับนักร้องเท่าไหร่นะฮะ เพลงห่วงด้วยแรงใจหน้าจอด้วย หรือเสียใจไว้ที่ฉันก็ได้โอ้โหยิ่งไม่ร้องใหญ่เลยเพลงยาก แม่เมืองชลนะครับ โอเคครับมาหนึ่งสองสาม ขอบคุณมากครับ แม่เดี๋ยวว่าจะให้ทองไง เออ รวยแน่ทองเส้นเบลเลอร์ อ่ะ โอเคนะครับขอบคุณนะครับคุณแม่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับห่วง ห่วงนะพี่ห่วงรู้หรือเปล่า สวยสวยจริงนะเจ้าไม่ห่วงได้ไง ปากก็แดง แก้มก็ใส จะมองตรงไหน สวยไป ทุกสิ่ง ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ กล้องไหนจ๊ะ ขอบคุณครับแม่สักครู่นะครับ อ่ะวันนี้สวยกว่าเมื่อวานครับจัดมา